สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลพญาราหูของพระครูใบดีกากิจกิติยาโนหรือพระอาจารย์ตุ๋ยวัดนิมิตโพธิญาณตำบลเพนอำเภอเพนจังหวัดอุดรธานีนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องรางที่ท่าน สร้างขึ้นมานะครับผมเพื่อเป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงนะครับผมไม่ว่าใครจะ อยู่ในเดือนชงปีชงนะครับผมหรือเป็นบุคคลทั่วไปนะครับผมซึ่ง อยู่ใน ดวงที่ตกถึงคราวเคราะห์ก็ดีนะครับผมหรือคนที่มีอำนาจ วาสนาบารมีนะครับผมมีทั้งคนรักแล้วก็มีทั้งคนเกลียดนะครับผมพกพาราหูไปที่ใดนี่ก็ ย่อมดูดกลืนกินสิ่งอันชั่วร้ายนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็ท่านได้สร้างขึ้นเท่าที่ทราบนี่มีอยู่ประมาณ2รุ่นนะครับผมแต่ว่าอันนี้จะเป็นรุ่น แรกๆเลยนะครับผมก็จะประทับสแตมป์ตายางด้านหลังวัดนิมิตโพธิญาณไว้นะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ก็จะเป็นอีกที่ระลึกวัตถุมงคลหนึ่งนะครับผมของพระอาจารย์ตุ๋ยนะครับผมที่ได้รับความนิยมเป็นอันมากนะครับปริมาณการจัดสร้างก็ น่าที่จะไม่ได้เยอะอะไรนะครับผมเพราะว่าผมเคยเห็นอยู่ที่วัดครั้งหนึ่งนะครับผมพอไปดูอีกทีอ้าวหมดไปซะแล้วนะครับผมมีทั้งรุ่นพิเศษต่างๆนะครับผมที่ท่านนำเอาชิ้น เดียวกันนะครับมาประกบเป็น2ด้านนะครับผมเพื่อให้ใช้ได้ทั้ง ด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ในรูปแบบปกติโดยทั่วไปนะครับผมสร้างเป็นพญาราหูเนื้อนี่จะเป็นเนื้อผงว่านนะครับ สาธิสลักษณ์พญาราหูนะครับผมไม่แน่ใจว่าอมพระอาทิตย์หรือพระจันทร์นะครับผมแต่ว่าหลวงพ่อ ทำการอาจารย์เลข8เอาไว้นะครับก็เป็นกำลังของพญาราหูนะครับผมอักขระลายยันต์ ที่ปั๊มลงใน ดอกจันนะครับผมก็จะเป็นตัวเดียวกันกับที่หลวงพ่อลง สำทับไว้อีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นตัวปากกา มาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นอักขระลายยันตัวเดียวกันนี้นะครับผม4ตัวนะครับผมแล้วก็ เป็นหน้าวิเศษตัวหนึ่งนะครับผมที่ประทับไว้ด้านหลังนะครับผม วัดนิมิตโพธิญาณ50นี่น่าจะเป็นศักราชในการจัดสร้างนะครับผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า พญาราหูนี่เท่าที่ผมทราบมีสร้างกันอยู่ประมาณสัก 2-3 รุ่นน่าจะได้นะครับอันนี้น่าจะเป็น ยุคแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ฮะ พญาราหูตามที่ผมได้เกริ่นนำไปแล้วในขั้นต้นนะครับผมไม่เฉพาะคนที่ เข้า ข่าวเคราะห์ปีชงเท่านั้นนะครับผมสำหรับคนที่ ปะเหมาะเคราะห์ร้ายนะครับเคราะห์หามยามร้าย หรือตกลวงซวยนะครับผมพูดกันตามภาษาชาวบ้านนะครับผมพญาราหูนี่ก็จะดูดกลืนกินเอาสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับผมหรือคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีนะครับผมหรือขึ้นในตำแหน่งผู้บังคับบัญชาหรือว่าตำแหน่งที่มีลูกน้องบริวารนะครับผมพญาราหูนี่ก็ถือว่าเหมาะนะครับผมเพราะว่า คนเรานะครับผมอยู่ในกลุ่มหมู่มีบริวารมากมายนี่มีทั้งคนรักมีทั้งคนเกลียดนะครับผมในคนเกลียดก็มีนินทาว่าร้ายหรือคิดปองร้ายใดๆนะครับผมพญาราหูนี่ก็จะดูดกลืนกลินเอาสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับผมตามความเชื่อนะครับอันนี้ก็ถือได้ว่า ใช้ได้ทุกระดับชั้นนะครับที่ระลึกวัตถุมงคลไม่ใช่ว่าจะต้องใช้แก้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือให้มันตรงกับ กิเลสของเราในรักโลภโกรธหลงโดยทั่วไปนะครับผมสามารถปรับ แล้วก็สามารถอธิษฐานใช้ได้นะครับผมโดยเฉพาะวาระจิตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ไว้ดีแล้วเนี่ยครับเป็นที่น่าเชื่อถือได้นะครับ นี่ฮะ ขนาดความกว้างนะครับผมจะอยู่ที่ 5.5 เซนติเมตรนะครับผมจากมุมซ้ายไปมุมขวา ส่วนวัดจากด้านบนลงขึ้นด้านล่างนี่ก็จะประมาณ 4.5 เซนโดยประมาณนะครับผมก็จะยิ่งหย่อนสัก มิล 2 มิลนะครับผมอาจมีการยืดหดขยายตัวของ มวลสารนะครับ นี่ฮะ ถ้าไปดูที่วัดทุกวันนี้ก็ไม่น่าที่จะมีแล้วนะครับผมหรือท้องตลาดโดยทั่วไปนี่ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับเพราะว่าแต่ละคนนี่อาราธนา ใส่กระเป๋าเสื้อใส่ กระเป๋าสตางค์ไว้แล้วก็ ถือได้ว่า ใช้ ประสิทธิคุณเป็นอันดีนะครับผมชีวิตก็ถือได้ว่าราบรื่นนะครับผมถ้ามี สิ่งอันเป็นมงคลคอยกำจัดอุปสรรคนะครับบางสิ่งบางอย่างนี่เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับก็คือเพิ่มจากสิ่งที่เรามีกันอยู่แล้วนะครับผมพูดจาไพเราะแล้วก็มี วัตถุมงคลที่ ส่งเสริมในด้านนี้นะครับผมแต่ว่าเวลาเกี่ยวกับเรื่องร้ายๆนะครับผมไม่มีสิ่งที่จะมา support เรื่องพวกนี้ได้นอกจากที่ระลึกวัตถุมงคลที่เป็นพญาราหูหรือมหายันกาสะท้อนนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นตัว support เราในเรื่องของ ในแง่ลบนะครับผมก็จะทำให้การดำเนินชีวิตมี balance ที่ดีนะครับผมนี่ก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ ศึกษาร่วมกันนะครับผมพระอาจารย์ตุ๋ยหรือพระครูใบดีกากิจกิติยาโนนี่ท่านก็ถือได้ว่า ครบเครื่องนะครับผมในวิชา ความรู้ที่ท่านมีประสิทธิ์ไว้ในวัตถุมงคลนี่ เรียกได้ว่าก่อเกิดประสบการณ์เป็นอันมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดนะครับผมพวกทหารที่ไปปฏิบัติ ภารกิจในชายแดนจังหวัด ทางภาคใต้นะครับผมทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นศิลปินดารานี่เรื่องเมตตามหานิยม หรือว่า ยก กำลังบุญนะครับผม ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นศิลปินดารานี่หลวงพ่อนี่มีอยู่เยอะเลยนะครับผมเพราะว่าเขา ประสบกับ พุทธคุณ ต่างๆนะครับผมตลอดจนถึงคำสอนของหลวงพ่อด้วยนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับผมที่ ดูดซับ ความ เลวร้ายต่างๆนะครับผมก็คือพญาราหูนะครับผมอำนาจวาสนาบารมี พระอาจารย์ตุ๋ยนี่ท่านก็ประสิทธิ์ไว้ใน ที่ระลึกวัตถุมงคลประเภทพญาครุฑนะครับผมหรือจะเป็นท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผมก็ท่านถือว่า เป็นคนที่ อธิษฐานจิตในวัตถุมงคลต่างๆนี่ขึ้นอยู่พอสมควรนะครับผมลูกศิษย์ลูกหาก็ ถ้า มองเห็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงพ่อนึกถึงคุณของหลวงพ่อแล้วก็ประสบผล เรื่องต่างๆเป็นอันดีนะครับนี่ก็นำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม เนี่ยฮะ สำหรับนี่คลิปนี้ก็ ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ